สวัสดีครับ ท่านจอมยุทธทั้งหลาย ตอนนี้เราอยู่ที่ทางพิเศษ M6 นะครับ วันนี้เป็นเดือนสิงหาคมนะครับ 2567 ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ แต่ว่าก็เปิดให้ใช้เป็นบางส่วนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จุดพักรถ จะมีห้องน้ำคอยบริการนะครับ